พี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ ยายน้อยเห็นแล้ว เห็นแล้วเด้องวดนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่น้องเห็นน้ำบอ ตอนนี้เห็นเลขหาชัดชัด นี่เด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขมันจะอยู่ช่วงนี้ล่ะ แดงจึ้งคืงอยู่พี่น้อง พี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ ปาด ตัวเลขแม้มาชัดกระดอกกระเดือแท้ เฮาไปส่องตาอีแขบัดนี้ ตัวนี้แหละ ที่มัน ทำเงินอาส่องตาอีแขบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวปรับกล่องก่อน ส่องตาอีแขพี่น้องบัดนี้ จะยืนให้พี่น้องส่องเมืองเด้อค่ะ ยายน้อยยืนอยู่ไกลมันเห็นยายน้อยไหม อ่ะส่องเมืองเด้อพี่น้องส่องเมืองเด้อ เลื่อนกล่องจ้าจ้า นี่แหละค่ะมองที่จะเห็นตัวเลขนี่ นี่เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ยายน้อยเห็นอยู่นี่ละค่ะเมื่อนั้นสามเจ็ดนี่พี่น้อง นี่แหละอยู่มุมนี้เลย ยายน้อยเห็นอยู่มุมนี้เลย โอ้พี่น้องเลขอยู่หมองนี้เด้อพี่น้อง นี่แหละยายน้องยายน้อยจับกล้องอยู่หม่องใดเลขจะอยู่หม่องนั้นเด้อค่ะพี่น้อง ว่ายังบ่บอกว่าตัวใดเด้อ
แม่น้อยผมไปแล้วนะ
อ้าวไปแล้วเหรอ
ครับ
ตาปื๊ดกำลังจะไปเอารถ
เอารถครับสวัสดีครับไปทำไมผมไม่ขับรถมา
อืม อ่า
รถมันซ่อมอยู่นั่นน่ะ
ตาปื๊ดเอารถตู้ของทางวัดไปซ่อม กำลังจะไปเอา ตาปื๊ดจะไปเอารถ รถตู้พระอาจารย์เอาไปซ่อมเจ้าค่ะ หาเบิ่งทะเบียนรถเพิ่น ทะเบียนรถคันนี้สองเจ็ดหก ถอยมาเลยถอยมาเลย ถอยมาถอยมา ตัวนี้เห็นบ่น้อ ตัวนี้มีโศกมีหมานบ่น้อ ส่องมึงกันนะ ตาอีแข่ตัวนี้ก็ใสอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เอามาส่องมึงอีแข่ตัวนี้ดูค่ะ ยายน้อยบ่มีสมาธิ ยายน้อยบ่มีสมาธิยายน้อยมาผู้เดียว เด้อค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นจะปล่อยวันที่เก้าเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายน้อยสิพามาเกาะติดสถานการณ์ตามต่อเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้เอาแว่นตาลงมา โอ้ นี่เด้อกาเลขอยู่หม่องนี้ เลขอยู่หม่องนี้ นี่เลขอยู่หม่องนี้ อ่ะเดี๋ยวนี่ถือกล้องนิ่งๆกันไปใส่แล้ว ไปใส่แล้วเนาะบางหัน โอ้ยบางหันน่ะเลขงามงามถือกล้องบ่นิ่งจักไปใส่แล้วพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อ แว่นตาก็บ่ได้เอาลงมา ยายน้อยแล้วแนมยังบ่เห็นหู โอ้ยเนาะ เนาะ พี่น้องผู้ใดโชคหมานหลายบ่ เลขสามเจ็ดบางหันน่ะ ผู้ใดโชคหมานก็เม่นเข้ามาเด้อ ผู้ใดมีโชคมีหมานก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อบ่ต้องโอนบ่ต้องส่งเงินมาให้ยายน้อยดอก ว่ายายน้อยนี่เป็นสะพานกลางเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญ นำโชคนำหมานมาให้พี่น้อง หากว่าพี่น้องมีโชคมีหมานตัวเลขกับทางใด ที่ยายน้อยไปทายถ้ำ ก็โอนเงินไปทำบุญ กับสถานที่แห่งนั้นเด้อค่ะเช่น ยกตัวอย่าง มีโชคมีหมานกับวัดกุดแห่ ได้ตัวเลขนั่นก็โอนเงินไปทำบุญนำเพิ่น หรือ มีโชคมีหมาน กับทาง ปูนาคล้านถ้ำก็โอนไปพุ่น บ่ต้องโอนมาให้ยายน้อย ถ้ามีโชคมีหมานกับทางวัดกุดแห่ ก็โอนเข้าบัญชีพระอาจารย์เลย ยายน้อยอัน ยายน้อยโพสต์ไว้ตั้งแต่อัน เข้ารายการ เริ่มต้นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามีโชคมีหมานก็โอนเข้าไปหาพระอาจารย์เลย เพิ่นสิเป็นบุญ เพิ่นสิเป็นบุญวันที่เก้าเด้อบุญกฐินเพิ่นพี่น้อง บุญกฐินเพิ่นวันที่เก้า ผู้ใดอยากทำบุญกับทางวัด ก็โอนเงินเข้าบัญชีโลดเด้อค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีพระอาจารย์เลยโอนเงินเข้าบัญชีทางวัดเลยเด้อค่ะ เราทำบุญ เท่าไหร่แล้วแต่ศรัทธาเราก็ทำไปเถอะ บุญกุศล สร้างไว้ มันจะหนุนนำเรา เมื่อบุญสำเร็จพี่น้องเมื่อบุญมันสำเร็จ อะไรมันก็หยุดไม่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ อืม ได้ไปตัดคลิป ที่ได้ไปตัดอ่า ต่อคลิปเด้นี่ ก็อยู่บ่ได้ไลฟ์สดนะ อืม บ่กล้าไหว้บ่กล้าบูชาเด้อพี่น้อง เด้อค่ะอีแขตัวใหญ่ อีแขตัวใหญ่ อยู่หน้าโบสถ์ เด้อค่ะ ตัวเลขเพิ่นเข้า สามเจ็ดเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีโชคมีหมานก็โอนมาทำบุญกับทางวัดได้เลยเด้อค่ะ เพิ่นสิเป็นบุญวันที่เก้า บุญกฐินเด้อค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญกับเพิ่น ก็โอนเข้าบัญชีได้เลยนี่เด้อค่ะหมายเลขบัญชีเบิ่งคักๆเด้อค่ะพี่น้อง ทำบุญกับทางวัดได้เลยเด้อค่ะ บ่ต้องโอนมาหาแอดมินเด้อ บ่ต้องโอนมาหายายน้อยเด้อ โอนมาทางวัดเลย มีหยังสงสัยก็โทรถามทางวัดได้เลยเด้อค่ะ เบิ่งตัวเลขเด้อนี่เมื่อนั้นยายน้อยมาเบิ่งยายน้อยก็ว่านี่ศูนย์ตรงนี้ ศูนย์นี่เพิ่นให้ เพิ่นให้เจอสามโตตรงพู้นเลยเด้อนี่ ศูนย์สามห้าศูนย์สามเจ็ด เนี่ยเลขออกแล้วแม่นปัญญังเนาะพี่น้อง เมื่อนั้นยายน้อยว่าโซนอยู่นี่ เด้อค่ะพี่น้องนี่แหละคนเรา มันกะจิสลาดน้ำกลนนะมันเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะพี่น้อง เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีโชคมีหมาน ก็โอนเงินมาทำบุญกับทางวัดได้เลยเด้อค่ะ โอนเงินมาทำบุญกับทางวัดได้เลย วัดกุดแห่ทวงบัลลังก์สำเร็จเด้อค่ะพี่น้อง วัดกุดแห่ทวงบัลลังก์สำเร็จ เด้อค่ะพี่น้องเสียงน้ำตกก็สิเสียงดังไปนิดนึง เด้อค่ะ เสียงน้ำตกค่ะพี่น้อง นี่คือสัญลักษณ์ของวัดกุดแห่เด้อค่ะพี่น้อง เห็นจังสี่นี่คือวัดกุดแห่เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดีเนาะค่ะ ภาพวาดฝาผนังนี่เพิ่นเฮ็ดดีหลายค่ะพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย สวยงาม นี่เด้อค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องเพิ่นก็เอามาสร้างจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อนั้นก็เห็นเลขสามเจ็ดคือกันเด้อค่ะอยู่นี่ เด้อพอใจแล้วเนาะพี่น้อง พอใจแล้วเนาะ มื้อนี้วันพระค่ะพี่น้อง แค่นกล้องไว้หลายพี่น้องไล่ตา นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สถานที่ในตำนาน สุดท้ายแล้ววัดกุดแห่ก็ทวงบัลลังก์สำเร็จค่ะพี่น้อง ทวงบัลลังก์สำเร็จเด้อ นี่เด้อค่ะ มันยังยั่งอยู่เด้อค่ะ ตัวเลขนี่มันซ่อนอยู่ในนี้แหละ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ตัวเลขมันซ่อนอยู่ในนี้ล่ะ เด้อค่ะ สวยงามค่ะ ยายน้อยชอบภาพวาด ชอบภาพวาด ภาพวาดฝาผนังเนาะค่ะ ยายน้อยก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ เว้าผิดเว้าถูกอยู่นั่นแหละ เออค่ะพี่น้อง ยายน้อยมายามแลง มาผู้เดียว เดี๋ยวสิไปอัน เนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นเนาะ เด้อค่ะ ผู้ใดมีโชคมีหมานก็โอนเงินมาทำบุญกับเพิ่นได้เลยเด้อค่ะ โอนเงินมาทำบุญกับเพิ่นได้เลย สุดท้ายยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กราบขอบพระคุณที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง กราบขอบคุณที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ยายน้อย สุดท้ายนี้ ยายน้อยพารวยก็จะขอขอบคุณที่กดติดตาม แล้วก็กดติดตามยายน้อยได้ทางช่อง YouTube เด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ